สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความรุ่งเรือง มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเริ่มต้นปีนะคะ ก็คือดวงของคุณในเดือนมกราคมจะเป็นยังไงสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ General Reading นะคะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ ใช้ วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ หมอโบจะเปิดรับดูดวงส่วนตัวตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมเป็นต้นไป ซึ่งรับจำกัดนะคะ ถ้าจะทักนะคะ ก็เริ่มทักวันที่ 5 อย่าทักมาก่อนวันที่ 5 นะคะ ไม่มีคนรับนะคะวันที่ 5 เป็นต้นไปถึงจะมีคนรับคิวให้นะคะ รับจำกัดก็คือว่าช่วงระยะเวลาจำกัดนะคะ ไม่ได้รับเยอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ ใบแรกขึ้นมานะคะ The Chariot โอ้โห หนึ่งคทา หนึ่งคทา 7ถ้วย 8เหรียญ The World ว้าว เพจถือเหรียญนะคะ อัศวินถือไม้ The Strength อัศวินถือถ้วยนะคะ 2เหรียญ เอาละค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอเสริม3ใบเนาะ 1 2วันอาทิตย์นะคะ เดือนนี้คุณไปเกี่ยวข้องกับทุกอย่างนะคะ ทุกอย่าง balance กันไปหมดเลย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ ทุกอย่างแบบมีความ balance กันนะคะ ซึ่งไพ่ตัวตนของคุณก็ขึ้นไพ่แห่งการ balance เหมือนหยินเหมือนหยางเช่นกันนะคะ The Truth ขึ้นมานะคะ Eight of Swords Queen of Swords Page of Cups ว้าว ขอเสริม3ใบ Heart Oracle เราจะเปิดไพ่เยอะนะคะ Share the Love นะคะ Take the Lead Control นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์1ใบนะคะ คุณจะได้องค์เทพองค์ไหน ขึ้นมานะคะ อันนี้หมายเลข18นะคะ หมายเลข18มันจะ energy คล้ายๆคล้ายๆ The Moon อะนะคะ หรือ เดี๋ยวนะคะ 18พระนางสตีนะคะพระนางสตี โอเค พระนางสตี โอเคค่ะเดี๋ยวขอดูพระพิฆเนศนะคะ3ใบ ใบแรกนะคะ Divine Support นะคะได้รับการคุ้มครองนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากๆเลยนะคะ Splendor ความสวยงาม อีกหนึ่งใบ Prosperity ว้าวสุดๆความรุ่งเรืองนะคะ ความรุ่งเรืองเกิดขึ้นในชีวิตด้วยแหละ ตั้งแต่ไล่มาเนี่ยคือมีวันอาทิตย์นะคะที่รอด <laughs> ที่แบบดวงแข็งแกร่งกว่าเพื่อนนะเนี่ย เอาละค่ะ ไพ่ประจำตัวก็คือเป็น The Chariot The Chariot เนี่ยจะเป็นในเรื่องของความอดทนวิริยะอุตสาหะหรือรวมไปถึงความ การเอาสามารถที่จะเอาชัยชนะได้ผ่านความแบบสติปัญญาสัมปชัญญะด้วยนะคะ คือความกล้าหาญด้วยนะคะคือความ balance คือความเพียบพร้อม ดังนั้นใครที่ได้ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่คุณกำลัง ไม่ได้บอกว่าต่อสู้มันดูร้ายแรงที่คุณเผชิญกับอะไรอยู่แล้วคุณจะสามารถจัดการเอาชนะได้เหมือนคุณกำลังจะมีเกณฑ์แบบไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญอย่างเงี้ย บางคนเพิ่งเริ่มต้นบางอย่างอาจจะเป็นแบบว่าเดินทางต่างประเทศหรือว่ามีได้รับมอบหมายให้เดินทางหรือว่าได้รับมอบหมายให้แบบว่า ทำภารกิจอะไรต่างๆนะคะ รวมไปถึงคุณกำลังไขว่คว้าเอาโอกาสแห่งการเริ่มต้นเข้ามาถือว่าเป็นสัญญาณเป็นโชคของคุณคือโอกาสในเรื่องของเนี่ยโอกาสมาจากจักรวาลเลยนะคะให้คุณแล้วก็มีข่าวดีเข้ามาน่าจะเป็น หนึ่งการงานความสัมพันธ์รองลงมาคือการเรียนนะคะ เดือนนี้นะคะคุณจะมีความ balance ไปทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินนะคะงานความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะเอาล่ะก่อนหน้านี้มันมีบางเรื่องนะคะที่พัฒนาหรือว่ามาถูกทางแล้วไม่ว่าจะเป็นโครงการโปรเจกต์อะไรต่างๆคุณจบได้ด้วยดีแล้วคุณก็เริ่มต้นอย่างแบบ The Victory เริ่มต้นแบบจบแบบสมบูรณ์แล้วก็เริ่มต้นได้แบบอย่างสวยงามเช่นกันนะคะตอนนี้กำลังแบบว่าเผชิญหรือว่ากำลังแบบ เต็มที่นะคะกับการที่จะมูฟไปข้างหน้าหรือว่าทำอะไรบางอย่างมันเป็นการเหมือนคุณมีพลังงานเหมือนคุณพร้อมนะคะเป็นความพร้อมเต็มความพร้อมของปีเลยแหละตั้งแต่ต้นปีมาสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ อาจจะต้องปรับตัวนะคะมีความสมดุลเข้ามาเกี่ยวข้องการปรับตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โอเคมาเริ่มกันที่การงานก่อนสำหรับผู้ที่ว่างงาน ใครที่ว่างงานนะคะคุณได้งานแน่นอนนะคะในเดือนมกราคม งานนี้อาจจะเป็นงานที่แบบ ต้องเดินทางหรือเป็นงานที่ คล้ายๆงานเดิมของคุณนะคะก็มีแต่คุณจะมีโครงการเยอะหรือว่าคุณอาจจะมีที่ให้เลือกเยอะหรือว่าสิ่งที่ทำมันเยอะก็ได้นะคะในเดือนมกราคมแผนเยอะโปรเจกต์เยอะซะหน้าซะมากมายอ่ะนะคะแล้วคุณก็จะลงทุนหรือว่าคุณอาจจะเริ่มทำธุรกิจหรือว่า กิจการอะไรบางอย่างนะคะเกิดขึ้นด้วย มีไฟมีแรงบันดาลใจมีความพร้อมอะนะคะคุณมีความพร้อมมากแล้วความช่วยเหลือมาไหมความช่วยเหลือมาเช่นกันนะคะเลิศ นะเลิศจริงๆ <laughs> ขอดูหน่อยว่ามีอะไรเสริมอีกอะกลับไปที่คนที่ทำงานประจำสำหรับผู้ที่ทำงานประจำนะคะคุณอาจจะแบบได้รับ การเลือกหรือว่าคุณอาจจะได้รับ หน้าที่หรือว่าอะไรนะหัวข้อที่หลากหลายนะตั้งแต่เริ่มต้นปีมานะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือเริ่มต้นแบบ อะไรที่มันหลากหลายมีการศึกษาเพิ่มเติมหรือว่ามีการแบบเรียนรู้เพิ่มเติมถามว่างานหนักไหมนะในเดือนมกราคมหนักทุกๆคนค่ะ เหมือนคุณขึ้นมางานให้ทำเยอะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีงานทำนะคะมีงานให้ทำเยอะแล้วก็การแบบใช้พละกำลังหรือว่างานที่ต้องใช้แบบว่าความสามารถเฉพาะด้าน หรือรวมไปถึงแบบว่าการใช้แบบสมองหรือว่าอะไรนะความฉลาดด้วยนะคะในเดือนนี้ นะคะสำหรับผู้ที่ทำงานประจำเพิ่งได้รับเลื่อนขั้นเริ่มตำแหน่งมาก็อาจจะโชว์ความสามารถเต็มที่หน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าคุณจะได้ถ้ายังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งงานเพิ่มเงินเพิ่มนะคะ ต่อมาสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่านายตัวเอง นี่ก็เป็นจังหวะนะคะที่คุณจะทำอะไรบางอย่างหรือทำอะไรใหม่ๆนะคะ แบบคุณมีการ เหมือนกำลังจะเลือกอยู่หรือว่าวางแผนอยู่แต่มันเป็นความหลากหลายนะคะก็ต้องระวังดีๆมันมี The Moon ขึ้นมามันมีตัวนี้ขึ้นมาการตัดสินใจต้องอยู่ในอิงอยู่ในความจริงหลักฐานเหตุผลนะคะอย่าคิดไปเองเพราะอันนี้มันเป็นภาพลวงตาระวังถูกหลอกไพ่เตือนขึ้นมาเพราะ Divine Support คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนคุณนะคะ จะทำอะไรอย่างเงี้ยต้องคิดดีๆวางแผนดีๆเพราะว่าถ้าเลือกผิดจะนำมาซึ่งการถูกหลอกได้ นะคะ ก็ถือว่าได้รับคำแนะนำที่ดีก็รอจังหวะแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะไม่ว่าคุณจะไปจับอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่อะไรที่ยิ่งใหญ่หรือถ้าคุณวางแผนมาดีแล้วก็โอเคไม่มีปัญหานะคะ ต่อมา ถ้าเป็นการเงินล่ะการเงินเป็นยังไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เตือนว่าเฮ้ยมีการหมุนเงินอยู่นะมีการหมุนเงินหรือว่าอาจจะต้องใช้เงินเกี่ยวกับความรับผิดชอบของตัวเองอยู่นะคะแต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือบางคนอาจจะแบบว่า ออกรถใหม่หรือว่าใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทางเป็นพิเศษนะคะหรือว่าการเริ่มต้นบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะแบบไปลงทุนหรือว่าเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้เงินตรงนี้บางคนก็อาจจะเป็นช่วงที่หมุนเงินถามว่ามีโชคลาภไหมมันมีมาในลักษณะของความช่วยเหลือมากกว่าการเสี่ยงนะคะ เอาล่ะ มี Eight of Swords ขึ้นมานะคะ คุณพร้อมนะคะ เนี่ย เป็นความสำเร็จที่คุณพร้อมนะคะ ที่จะไขว่คว้ามันที่แบบคุณได้รับมันจากจักรวาล2ใบเลย เห็นไหม เอ้ย โชคลาภมี จะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ จะมีเซอร์ไพรส์บางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้น มีคนนำข่าวดีมามอบให้คุณค่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ หรือว่า โชคลาภก็ได้ หรือว่าอะไรที่ไม่คาดฝันสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะ ส่วนการงานไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ในเดือนมกราคมนี้รุ่งเรืองสุดๆเลยนะคะ การงานยิ่งทำยิ่งได้ แต่อาจจะต้องแบบสู้ๆนะคะ เหนื่อยน่าดู เพราะต้องใช้แบบ เขาเรียกอะไรนะ ต้องทำงานเยอะค่ะ เป็นแบบน้ำขึ้นให้รีบโกยรีบตักนะ เรื่องอื่นเป็นยังไง ความรักล่ะ สุขภาพต้องระวังเฉพาะในเรื่องของแบบความเครียดรวมไปถึงกระเพาะอาหารนะคะ หรือว่าการทำงานหนักนะคะ ส่วนการเรียนดีมากค่ะ การเรียนดีมากต้องใช้ความอดทนนะคะ แต่ถ้ามีคู่แข่งจะชนะไหม มีคู่แข่งจะชนะนะคะ ทำอะไรในเดือนนี้ควรที่จะทำ คิดก่อนทำไม่ใช่ทำแล้วมาคิดทีหลังนะคะ อันนี้คือไพ่เตือนขึ้นมานะคะ แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะคะ แบบคอยบอกคุณ คุณมาเจอคลิปนี้ถือว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ ช่วยเตือนคุณ นะคะ ความจริงจะปรากฏไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ คุณจะ อยากได้ความจริง อยากเห็นอะไรที่มันชัดเจน หรือว่าคำตอบคุณจะได้แน่นอนนะคะ share love ขึ้นมาสำหรับความรักนะคะ สายโสดยินดีด้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะเจอใครสักคนผ่านการเดินทาง หรือว่าการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเป็นทางไกลต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าคนในเครื่องแบบก็ได้ ส่วนความสัมพันธ์บางคนนะคะ ที่มีคู่บางคนก็เป็น long distance บางคน on on off off นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ normal ปกติ คุณอาจจะแบบว่าเป็นจังหวะในเรื่องของการทำงานนะคะใช้เวลาการทำงานเยอะ แฟนทำงานเยอะ หรือรวมไปถึงแบบจะต้องแบบมีความสมดุลนะคะ ทางด้านเวลาแล้วก็ทางด้านครอบครัวอย่างนี้เนาะ ส่วนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ บอกเลยว่ามันก็ยังไม่ได้จบนะคะถามว่า เหมือนจะจบ แต่ว่ามันก็ยัง on on off off อยู่นะคะเนาะ มาดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณนะคะ ในเรื่องของความรุ่งเรืองนะคะ ความรุ่งเรืองจะเกิดกับสิ่งที่คุณได้กำเนิดหรือว่าทำขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในเดือนมกราคม แล้วก็มีโอกาสความช่วยเหลือนะคะ แสงสว่างนะคะ ให้คุณจงไขว่คว้ามันไว้ มีแบบโอกาสมีคนมาหยิบยื่นให้ มีข่าวดีมา ไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือหรือว่าโอกาสนะคะ คว้าไว้เลยคุณมี2โอกาสเข้ามานะคะ ในเดือนมกราคม อีกหนึ่งสิ่งมันเป็นการ control ไพ่2ใบนี้คือการ control ก็คือการควบคุม เหมือนผู้ชายคนนี้เขาควบคุมรู้สึกนะคะ ควบคุมในลักษณะของ control ทำไมต้องบอกว่า control เพราะมันมีสีขาวแล้วก็สีดำ สีขาวกับสีดำนี้มันเหมือนความสมดุลเหมือนหยิงเหมือนหยางนะคะ คือการสมดุลความชั่วกับความดีนั่นเอง ขาวคือสิ่งที่ดีบริสุทธิ์ความฉลาด สีดำคือความโง่เขลาแล้วก็ความแบบ เห็นแก่ตัวหรืออะไรก็ตามนะคะในทิศทางที่ไม่ดีดังนั้นสองสิ่งนี้มาอยู่ด้วยกันมันจะต้องปรับ นะคะ ในเดือนนี้คุณจะต้องปรับนะคะให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงหรือโอกาสต่างๆนานาก็ตามนะคะสิ่งที่ระวังก็คือว่าอารมณ์นะคะแล้วก็ความใจร้อนนะคะมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะคุณได้รับการปกป้องนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นกับคุณคุณได้รับการปกป้องนะคะ บางคนนะคะอาจจะนับถืออะไรอะ พระแม่สตรีหรือบางคนอาจจะนับถือพระตรีมูรติหรือรวมไปถึงอะไร เดี๋ยวนะ พระศิวะ พระนารายณ์อะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณได้รับการ support ดีมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะก็ถือว่าเป็นเดือนที่แบบดีในเรื่องของการเริ่มต้นปีนี้เช่นกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ หมดหรือยังความรักไปแล้วนะ มีอะไรอีก การเดินทางเป็นไงเหรอการเดินทางดีนะคะบางคนได้เดินทางนะคะความรักก็พูดไปหมดแล้วโชคลาภมีไหมมีมาบ้างนะคะหรือว่ามาจากความช่วยเหลือหรือโอกาส ที่ดีที่สำคัญในชีวิตของคุณนะคะ แต่สิ่งที่ควรแบบระวังคือการถูกหลอกระวังถูกชักชวนไปลงทุนผิดประเภทเท่านั้นเองนะคะ โอเคส่วนอื่นก็แบบ แค่สมดุลเท่านั้นเองนะคะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะสำหรับบางคนก็ทำงานหนักมากๆเลยนะคะในเดือนนี้ โอเคค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเนาะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีกรุณาพิมพ์คำว่า ความรักเหรอ ความรักต้องเรียนรู้ที่จะรู้จักแบบใส่โมเมนต์นั้นแบ่งปันสิ่งดีๆหรือว่าเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้แล้วก็ผู้รับในเวลาเดียวกันนะคะในเดือนนี้เนาะ โอเคกรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณความรุ่งเรือง ความสำเร็จและโอกาสที่หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางขอบคุณความช่วยเหลือที่เกิดขึ้น ฉันสำนึกรู้คุณกับการ support สนับสนุนของจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะโอเคตามหาคลิปไหนไม่เจอไปดูได้ที่ playlist นะคะฝากด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ love love ค่ะ